OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาแลก RODRI นะครับผมจริงๆผมก็มีหลายเวอร์ชันนะ RODRI เนี่ย นะแต่ไม่มันมาอย่างเงี้ย นะดูดิ ปกติเนี่ยตัวที่ใช้ดาวแรกเต็มที่ เก้าสิบห้า รอบนี้ เก้าสิบเจ็ด ถ้าไม่แลกก็แปลกแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ตัวใหม่ๆเหรอ มาริดก็ได้ นะมิลิเตาบาซ่าอย่างเงี้ย นะครับผม อืม ได้นะ แต่ถ้าแบบจริงๆใช้งานได้เลยเนี่ย RODRI นะ ต้อง RODRI ว่ะห้าดาว เอาไหม ต้องเอาอะนะ ต้องเอาว่ะ ถ้าไม่แลกก็ไปคนอื่นก็ได้จริงแต่ถ้าใครยังไม่มี RODRI แนะนำนะ มันเป็นมันเป็นนักเตะที่ตัวใหญ่ นะแข็งเกมรับแน่น เป็น อ่า anchorman โอ้ สมอเดนกลางว่ะ มาภาษาไทยอีกแล้ว ปวดหัวจริง ภาษาไทยปวดหัวจริงมันไม่คุ้นว่ะ นะแต่ถ้าจะมามาแนวภาษาไทยก็ต้องก็ต้องไทยตลอดนะ นะ จะได้ไม่งงนะ มากับสไตล์สมอเดนกลาง นะ สมอแดนกลางก็คือ มันคือแมนนั่นแหละ นะแม่งคือคือคนเล่นเปสอะมันจะคุ้นกับกับสไตล์ที่เป็นภาษาอังกฤษ นะสไตล์ภาษาอังกฤษ skill ภาษาอังกฤษ นะแต่พอมันแปลอย่างเงี้ยมันมันแปลกๆว่ะ สมอแดนกลางอ่ะแดนกลางก็แดนกลางวะ สมอแดนกลาง นะถ้าเป็นพวก มิลิเตาล่ะ มิลิเตานี่ปั้นตัวปั้นเกมน่าจะเป็นบิวอัพปะ น่าจะเป็นบิวอัพปะตัวปั้นเกม นะ สมอแดนกลางจอมทำลายเหรอ ผู้ประสานเกมบุก ผู้ประสาน การบุก ตัวปั้นเกม นะบิวอัพหรือเปล่าวะ นะ อืม อืม ตัวอืมจอมทำลาย จอมทำลายป่ะ Destroyer เหรอ box to box มันเป็นแบบเดิมก็ได้นะคุณไม่เอาจริง เป็นภาษาอังกฤษแบบเดิมก็ได้นะเป็น box to box เนี่ยก็ได้ นะตัวเลขไทยแต่อ่านเป็น box to box อะไรเงี้ยคือมันง่ายกว่า อย่างนี้ไม่งง นะตัวปั้นเกมน่าจะเป็น build up นะมีแต่เตา โอ้โห โอ้โหปวดหัวเลย นะ ดิบาร่าล่ะ ดิบาร่า playmaker อ่ะ playmaker เนี่ยได้ตัวสร้างสรรค์เกม อันเนี้ยมันไม่ยากมันมันก็ playmaker ไงชื่อมันก็บอกอยู่ นะอันนี้ฟูลแบ็กตัวรุกอ่ะได้ ตัวรุกก็เข้าใจได้ว่าว่าเป็นแบ็กจอมบุกนั่นแหละ นะฮะอืม โอเคมา RODRI สมอเดนกลางมา อย่างเงี้ยปวดหัวว่ะ นะแต่มันดีนะมันอธิบายทุกอย่างแบบดีมาก ติดที่ skill กับสไตล์นี่แหละที่มันแปลกๆนะฮะอืมสไตล์การเล่น เอ ไอ เหรอเชี่ยวชาญการบอลยาวเปิดบอลดียิงจากระยะไกลปกติ นะเรตติ้ง แล้วพวกนี้ก็ปกตินะ stat อะไรเงี้ยก็ปกตินะเข้าใจได้ทุกตัว นะการใช้เท้าที่ไม่ถนัดนานๆครั้งคือใช้ได้แต่ไม่ใช้ไม่บ่อยประมาณนั้น นะฟอร์มมั่นคง บาดเจ็บปานกลางนะ ควบคุมด้วยฝีเท้า ด้วยฝ่าเท้าอันนี้ก็แอบยาก skill skill เนี่ยยาก skill กับสไตล์เนี่ยถ้าเป็นอังกฤษเหมือนเดิมมันจะดีดีกว่าผมว่าดีกว่า ถ้าแบบนี้ก็ต้องเรียนรู้กันไปว่าต้องต้องให้ชินอ่ะ นะคุมบอลด้วยฝ่าเท้านะครับผมอ่าลูกพุ่งเสียบใต้คานนะฮะโอ้โหยากเลย นะยิงลูกพุ่งอะไรเงี้ยก็ได้แต่มันก็มันละเอียดไงยิงไกลอย่างเงี้ยนะเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องนะครับผม อ่าเปิดบอลพุ่ง นะตามประกบตัดบอลนะลูกอากาศแล้วก็เล่นในเกมทุกคนดีก็คือสปิริตนักสู้ สปิริตนักสู้ก็คือคือมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะ นะ มา RODRI แล้วกันไป ห้าดาวนะครับผม แหม แหมแปลกๆยัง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 ไม่คุ้นแต่ยอมรับว่าทำได้ดีมากดูหน้ามีเงามีความมันๆนะพี่กระพริบตาด้วย คือมันทำมาได้ดีมากเลยอ่ะมันทำมาได้ดีดีกว่าปีก่อนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะคือโอ้โหแม่ง พี ซี ชัดๆมันทำได้ดีมากสำหรับตัว ตัวนักเตะนะทำได้ดีมากๆต้องยอมรับเลยว่าดีมาก แต่แม่งเครื่องกระตุก นะฮะมันมันก็หนักเครื่องไงยิ่งดียิ่งหนัก ก็บอกงี้ยิ่งดียิ่งหนัก หนักจริง นะ มา RODRI และผมมีหลายเวอร์ชันเลยนะ RODRI เนี่ย และผมมีหลายเวอร์ชันนะ ตัวนี้ผมก็มีและเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยวะเนี่ย นะตัวนี้เป็นสมอแดนกลางเหมือนกัน ตัวนี้ล่ะ จะติดภาษาไทยแล้วตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสมอแดนกลางเหมือนกัน นะสมอแดนกลาง เบคเฮียมอังเคิลแมนเอ้ย orchestrator เปล่า นะผู้ประสานการบุกอ่ะเป็นตัวควบคุม นะตัวควบคุมเกมอะไรเงี้ยผู้ประสานการบุกนะ orchestrator นะอันนี้ The Destroyer Pressure เนี่ยเป็นจอมทำลาย นะแสดงว่า Build Up ก็คือตัวตัวปั้นเกม นะครับผมอืม เบคเคนเนี่ยจะเป็น อ่าตัวปั้นเกม นะฮะอดัมเนี่ยจะเป็น จอมทำลาย จะทำลายล้างถ้าเป็นแบ็กเกมรับก็จะประมาณนี้ นะฮะฟูลแบ็กตัวรับก็ตรงตัวเลย นะโกก็โกรับโกรุกประมาณนั้น นะกองเต้ box to box จูดเวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเป็น hole player ไหม playmaker เหรอเป็นสร้างสรรค์เกม นะไม่ใช่ hole player ตัวนี้ก็สร้างสรรค์เกม สร้างสรรค์เกม Hole Player จะเป็น นี่ไง เลมพาร์ด ตัววิ่งสอด ใช่ Hole Player จะเป็นตัววิ่งสอด นะมา RODRI ตอนนี้คือกำลังทำทำความเข้าใจกับภาษาไทยอยู่ <laughs> นะกำลังทำทำความเข้าใจกับภาษาไทยอยู่ ในการแปลมารอบนี้นะ นะกำลังแบบเรียนรู้อยู่ <laughs> งงมันงง การฝึกเพิ่มเลเวลโอเค มันเหมือนเหมือนเป็นการเริ่มเล่นใหม่เลยว่ะ มันต้องดูทีละอันอะว่าถูกหรือเปล่า นะคือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเราเราจะจำแบบคุ้นชินไง เราจะคุ้นชินกับกับตำแหน่งกับตัวแบบตัวอังกฤษเราจะคุ้นชิน แต่แต่นี่เราต้องอ่านแหละ เราไม่คุ้นแหละ เราต้องอ่าน ชี้เกมรับ โอ้โหรับดีว่ะ นะฮะ เอ้ย โอ้ พลังการยิงเก้าสิบพลังการเตะไม่ใช่ครับพลังการยิงนะ เอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่ง ถามว่าดีกว่าตัวเก่าไหมตัวเก่าก็หนึ่งร้อยหนึ่งเหมือนกันนะ ตัวเก่าอะที่ผมมีอะสามตัว เรียงกันเลยมั้งเนี่ย RODRI นะตัว feature เขียว feature เขียวก็หนึ่งร้อยหนึ่ง ดูเกมรับก่อนดิ แต่เกมรับล่าสุดน่าจะดีกว่านะ ตัวนี้เก้าสาม เก้าสิบก็ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่ นะ ตัวนี้ล่ะ ตัว selection ล่ะ ก็หนึ่งร้อยหนึ่งคือถ้าใครยังไม่มีตัวตัวหนึ่งร้อยหนึ่งก็ก็หน้าแรกเลยนะ หน้าแรกเลยนะ อู้ตัวนี้ก็รับดีว่ะ รับดีจัดเลยอะนะ รับดีจัด ล่าสุด นะ คือคือตอนเนี้ยเป็นครับมันมันยังไม่อัปเดตมันยังล่มอยู่ นะวันนี้ช้าเพราะว่ามันใหม่ มันช้า ตัวนี้ล่ะ โอ้โหตัวนี้ก็ดีว่ะ ต้องเทียบระหว่างตัว selection กับตัวเนี้ย ตัวไหนดีกว่า นะ อืมเจียมอยู่นะ ดีนะ นะสำหรับ RODRI ไม่แย่ เจียมเลย นะ stat โอเคเลยหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผม อืมหนึ่งร้อยหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะสำหรับแลกฟรีแล้วกับค่าพลัง RODRI นะสำหรับอ่าตัว ตัวที่ใช้ดาวแรกนะนะสมอเดนกลางประมาณนั้น อังเคิลแมนสมอเดนกลางเรียกไทยแล้วกัน นะบางทีแม่งก็ไปอังกฤษไปไทยแม่งก็งงตอนแรกผมกลับไปอังกฤษคืนนะ <laughs> ตอนแรกอะนะผมกลับไปอังกฤษคืนแล้วคิดไปคิดมา มันอุตส่าห์ทำไทยมา ก็ก็เรียนรู้มันหน่อยนะครับผมก็ก็เรียนรู้ภาษาไทยหน่อย <laughs> นะฮะก็เรียนรู้มันหน่อยคือก็จริงที่เราคุ้นชินกับอังกฤษมามาก่อนนะที่แบบ แบบไม่มีไทยสมัยก่อนแล้วก็อังกฤษแล้วก็เดาไปมั่วๆไปแต่พอมีไทยไม่ไม่ชิน แต่ก็เป็นอะไรที่ดีเรียนรู้กันไปนะครับผมประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นลาบ๊ายบาย Let's